สายป่านเอ้ย หุ้ย หนูโตแล้วเนาะ สายป่านโตแล้วหนูนะ ดูเถอะ เฮ้ย ดูเพื่อนเขา ไปไหนคะ ฮะ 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 ไปไหน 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 ฮะ แหม สาวสวย สาวสวยเอ้ย เนาะ มีอารักขาอีก ตามก้นกัน เนาะ ตามก้นสายป่านทำไมเนี่ย ฮะ ฮะ เฮ้ย สายป่านขี้ละ ขี้ละเนี่ย ถ้าขี้เขาแหละ <laughs> โอ้ย ตามตูดต้อยต้อยต้อยเลยเว้ย โอ้ย โอ้ย เขาจะไปไหน ตามตูดเขา โอ้ย สายป่านเขาจะไปไหนน่ะ ตามตูดเขาไปน่ะ ฮะ อ๋อ โอ้ย คู่หูสายป่าน คู่หูสายป่าน โอ้ย น่ะ